อันนี้ขอดทาบนี่คือว่านิ้วเราสั้นหรือว่าไง
อะไรฮะ
นิ้วเราสั้นหรือว่าไง
คอกีตาร์มันสั้น
อ๋อ
นิ้วกูยาวอยู่แล้วแหละ
อันนี้สายอะไร
อะไรฮะ
นี่สายอะไร
อันนี้สายสอง
สายหนึ่งไปไหนสายหนึ่ง
สายหนึ่งไปพุทธมณฑล
เข้าไปก่อน
เดี๋ยว
ถนนตกท่าเตียน และสายสองอะ
อะไรฮะ
สายสองไปไหน
สายสองพุทธมณฑล
สนามหลวงสำโรง
นั่นแหละครับผม บีบเข้าไป บีบน้ำตาและบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม
เดี๋ยวเราไปเล่นที่ไหน
น่าเห็นใจ เฮ้ยเสียงดีว่ะ
เดี๋ยว ให้กูฟังแล้วมึงก็ชมตัวเองเนี่ยเหรอ
ได้ป่ะได้ป่ะเรามาร้องคู่กันว่านก็อยู่ด้วยไง
ไม่พี่ผมรีบจริงให้ผมรีบมาก
ว่านก็อยู่ด้วย แล้วพี่นุ้ย
วิเคราะห์ไปสิว่าเพลงนี้นี่เพลงของใครแต่งเองหรือ
อะไรฮะอันนี้เป็นเพลงของ
อะตอม
อะตอมชื่อเพลงอ้าว
เปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนอะไรได้
แต่ว่าได้ป่ะแปลงได้ป่ะ
แปลงไป
บีบเข้าไป แล้วว่างต่อเลยดีกว่า ต่อเลยได้ไหม เอามา1 2 3บีบเข้าไป
บีบเข้าไปที่ไหนขอดูให้เห็น
เฮ้ยไปก่อนนะเฮ้ย
เฮ้ย
เ
รีบจริงอยู่กันเถอะอยู่กันได้นี่
ขอดูแต่ว่าไม่เห็นใคร
ใครร้องไปรุ่นออกใคร
ไม่เห็นใครออกเป็นลูกนะเมื่อกี้
โน้ตมันลงไง
อ๋อ
ไม่เห็นใคร
แล้วแจ๊คมาต่อเลยด้วยกันก็คือ ฟังนะคือพี่เนี่ยจะดีดท่อนหนึ่งก่อนร้องก่อนร้องเสร็จท่อนหนึ่งปั๊บว่านต่อ
ผมต่อ
ว่านต่อเสร็จปุ๊บแล้วแจ๊คก็มาร้องต่อ
เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
โอเคแล้วของพี่นุ้ยนั่งนิ่งๆเลยพี่
พี่กลับเลยดีกว่า
ผมรีบจริงนะ
เดี๋ยวก่อนดิ
3 4
บีบเข้าไป
บีบน้ำตาให้ฉันขอลองไม่เห็นใคร
เธอก็โทษเรื่องวันนั้น ที่เธอทำผิดกับฉัน ยินไหม
เธอเห็นใจ เธอมารักกับเขาเพราะอะไรพี่นุ้ยต่อเลย
มาร้องร่วมกันดีไหม
เธอได้เป็นเพื่อนเป็นใคร รู้จักกันว่าต่อเลย
ได้ดินาคอมไปไหนเขาเจอคุณใหม่บัญชีหรือยัง
เอาไว้ยังหลอก ยังหลอก
มารู้จักกับพวก
ให้ผมรีบ จริงพี่ให้ผมไปเถอะ
เดี๋ยวก่อน
พี่นุ้ยผมรีบจริง ผมอึดอัดมากเลยจริงเสื้อจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ย
กูก็รีบให้กูมาฟังอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ผมรีบจริง
จะจบแล้ว